เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
ข้อ 3 จงหาค่าของจำนวนที่อยู่ในรูปสัญกรณ์วิทยาศาสตร์ต่อไปนี้ เราลองสังเกตก่อนเนาะก่อนเข้าโจทย์เราลองสังเกตก่อน เขาบอกว่าจำนวนพวกนี้อยู่ในรูปสัญกรณ์วิทยาศาสตร์แล้ว แต่ข้อนี้ให้เราหาค่าของมัน สัญกรณ์วิทยาศาสตร์คืออะไรนะ คือ a คูณ10ยกกำลัง n a คูณ10ยกกำลัง n เฉยๆหรือเปล่า ไม่ใช่ มีเงื่อนไขอยู่2ข้อ ข้อแรกบอกว่า a มากกว่าเท่ากับ1แต่ว่าน้อยกว่า10ข้อ2บอกว่า n เป็นจำนวนเต็ม เราลองมาดูแต่ละข้อเนอะเราลองมาสังเกตว่าสัญกรณ์วิทยาศาสตร์เนี่ย จริงๆแล้วเป็นยังไงสร้างความคุ้นเคยเนาะ ดู a มากกว่าเท่ากับ1น้อยกว่า10ใช่ไหม a คูณ10ยกกำลัง n ถ้าเราสังเกตดีๆพวกนี้คือ a พวกนี้คือ a หมดเลย แล้ว n คืออะไร n คือเลขที่มันอยู่ข้างบนเนี่ย n เรามาดูนะว่าสอดคล้องเงื่อนไขหรือเปล่า a เป็น4 4มากกว่าเท่ากับ1น้อยกว่า10ไหม เท่า แล้วก็ n เป็นจำนวนเต็มไหม5เป็นจำนวนเต็ม เราลองมาดูข้อ2 3.8 a คือ 3.8 เนี่ย อันนี้คือเงื่อนไขข้อแรก อันนี้คือเงื่อนไขข้อที่2 เห็นป่ะ 3.8 มากกว่าเท่ากับ1ไหม ได้อยู่นะ อยู่ระหว่าง1กับ10 1.45 มากกว่าเท่ากับ1ใช่ 8.257 มากกว่าเท่ากับ1น้อยกว่า10ใช่ แล้วก็ 5.006 มากกว่าเท่ากับ1น้อยกว่า10ใช่ แล้วเนี่ย n เป็นจำนวนเต็มหมดเลยเห็นป่ะ อันนี้คือสัญกรณ์ทางวิทยาศาสตร์เนาะ แต่ข้อนี้เราจะมาหาค่ากัน ข้อนี้ง่ายมาก จริงๆ ทุกคนทำได้ เพราะว่าเราผ่านอะไรอย่างนี้กันมาแล้ว4คูณ10ยกกำลัง5จุดอยู่ตรงไหน จุดอยู่ จุดซ่อนอยู่ถูกป่ะ เพราะมันเป็น 4.0 คูณ10ยกกำลัง5คูณเลื่อนไปทาง ขวา เลื่อนไปทางขวากี่ตำแหน่ง คูณ ขอใช้สีม่วงแล้วกัน คูณเลื่อนไปทาง ขวา แล้วเลื่อนไปกี่ตำแหน่งล่ะ เลื่อนไปตาม เลื่อนไป n ตำแหน่งถูกไหม นี่ คูณเลื่อนไปทางขวา เลื่อนไป n ตำแหน่ง n คือ 5 เลื่อนไปทางขวา n ตำแหน่ง 4.0 เลื่อนไป 1 2 3 4 5 จุดอยู่ตรงนี้แทน ตรงที่ว่างใส่ 0 ให้หมด จะได้เป็น 400000 จุดอยู่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นได้เป็น 400000 เท่านี้ถูกไหม แล้วก็จุดเราก็จะไม่ใส่ เราก็จะละไว้ จะได้เป็น 400,000 ต่อไปข้อ 2 3.8 เลื่อนไปกี่ตำแหน่ง 6 ตำแหน่ง ครูเลื่อนไปทางขวา 1 2 3 4 5 6 นี่จุดอยู่ตรงนี้ ที่ว่างใส่0ให้หมด จะได้เป็นเท่าไหร่ เท่ากับ 3 8 0 0 0 0 0 5 ตัว 1 2 3 4 5 แล้วก็จุดอยู่ตรงนี้ใช่ไหม แล้วก็ใส่เข้าไปได้เป็น 3,800,000.0 หรือว่าเขียนเป็น 3,800,000 เฉยๆก็ได้ ต่อไปข้อ 3 1.45 คูณเลื่อนไปทางขวากี่ตำแหน่ง 9 ตำแหน่ง ก็ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 จุดอยู่ตรงนี้ ที่ว่างใส่0ให้หมด จุด 0ได้เป็น เราลองมาเขียนได้เป็น 145 มี0กี่ตัว 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 แล้วจุดอยู่ตรงนี้ จุด0ใส่ลูกน้ำเข้าไปให้มันหน่อยได้เป็นจุด0เราไม่เขียน เราเขียนแค่จำนวนเต็มพอ ได้เป็น 1,450 ล้าน ค่อยๆทำนะ ข้อนี้ขอให้ลองทำเอง ข้อ 4 ทำไปพร้อมๆกันเลย 8.257 คูณ 10 ยกกำลัง 4 แปลว่า คูณเลื่อนไปทางขวา เลื่อนไปกี่ตำแหน่ง 4 ตำแหน่ง เลื่อนไป 1 2 3 4 จุดอยู่ตรงนี้ได้เป็น 8 2 5 7 ตรงที่ว่างทำไง เว้นว่างเฉยๆไม่ได้ให้เติม0ลงไปด้วย ก็เป็น 82570 จุด จุดอยู่ตรงนี้ใช่ไหม จุด0ก็ได้เป็น 82570 เฉยๆ เนาะ ต่อไปข้อสุดท้าย ของหน้านี้ไม่ใช่ข้อสุดท้ายของข้อนี้ 5.006 เลื่อนกี่ตำแหน่ง 10 ตำแหน่งเลื่อนไปเลย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 จุดอยู่ตรงนี้ ที่ว่างใส่0ให้หมด เราจะไม่ใส่0แทรกกัน2ตัวอยู่ในล็อกเดียวนะ เราจะต้อง0 1ตัวต่อ1ล็อกนะ ได้เป็นเท่าไหร่ 5006 0กี่ตัว 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7ใส่ลูกน้ำให้มันหน่อย ฟึบ แล้วจุดอยู่ตรงนี้ใช่ไหม จุด0ได้เป็นเท่าไหร่ เราก็ไม่เขียนจุด0แล้วก็ตอบแค่ตัวเลขที่เป็นจำนวนเต็ม 50 0 6 0 0 0 0 0 0 0ตามทันเนาะ ข้อนี้ช้าๆช้าๆ เนี่ย ตรงเนี้ยมันเขียนอยู่ในรูปสัญกรณ์วิทยาศาสตร์ใช่ไหม ก็คือ a คูณ 10 ยกกำลัง n โดยสัญกรณ์ทางวิทยาศาสตร์บอกว่า a เนี่ยจะต้องมากกว่าเท่ากับ 1 แต่ว่าน้อยกว่า 10 ซึ่ง 6.0526 เนี่ยมันมากกว่า 1 แต่แล้วมันก็น้อยกว่า 10 ด้วย แล้ว n เป็น 12 อ่ะ การคูณกับการหารด้วย10 ยกกำลัง n คือ คูณจะเลื่อนจุดทศนิยม คูณจะเลื่อนทศนิยมไปทางขวา ส่วนหารจะเลื่อนไปทางซ้าย อย่างเช่น 2 คูณ 10 กำลัง 2 เนี่ยได้เท่าไหร่ ได้ 2 คูณ 2 คูณ 10 กำลัง 2 คือ 10 คูณ 10 ใช่ไหม เท่ากับ 2 คูณ 10 คูณ 10 ได้ มี0กี่ตัว 2 ตัว 1 คูณ 1 ได้ 1 2 คูณ 100 ทำยังไง เอา 0 มาใส่ก่อน แล้วก็ 2 คูณ 1 ได้ 2 2 คูณ 10 กำลัง 2 ได้ 200 ยาวไหม 3 บรรทัด เราทำใหม่ เราทำตามนี้ เราลองมาทำตามนี้ คูณเลื่อนทศนิยมไปทางขวา 2 ทศนิยมอยู่ตรงไหน มันเป็น 2.0 ใช่ไหม 2 เท่ากับ 2.0 เลื่อนไปทางขวา คูณเลื่อนไปทางขวา เพราะฉะนั้นเราจะเลื่อนไปทางนี้ กี่ตำแหน่ง ตำแหน่งคือ 2 ตำแหน่ง เราเลื่อนไป 1 2 นี่จุดกลายเป็นอยู่ตรงนี้แทน จุดเดิมเราเลื่อนมาตำแหน่งใหม่เป็นเท่านี้ ที่ว่างใส่ 0 จะได้เป็น 200.0 ได้เท่ากับ 200 เนี่ยมีค่าเท่ากันเลยเนาะ แต่ว่าวิธีนี้มันจะยาว เราจะไม่ทำ มันจะเสียเวลา ถ้าสมมุติว่ามันไม่ใช่แค่ 2 ล่ะ มันเป็นแบบ 8 หรือว่า 10 มันจะยิ่งเสียเวลา เราจะใช้การคิดอย่างนี้ว่าคูณเนี่ยเราจะเลื่อนไปทางขวา หารเราจะเลื่อนไปทางซ้าย เราลองมาดูกับข้อนี้ 6.0526 นี่คูณหรือหาร คูณเลื่อนไปทางขวา กี่ตำแหน่ง 12 ตำแหน่ง โห เห็นไหม ถ้าเราไปทำอย่างเงี้ย มันจะเสียเวลา เลื่อนไป 12 ตำแหน่ง เราเลื่อนเลย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 นี่จุดจะอยู่ตรงนี้ ตำแหน่งที่ว่างใส่อะไร ใส่ 0 1 ตัวต่อ 1 ช่อง อย่าไปให้มันเบียดกัน เลื่อนมาอยู่ตรงนี้แทนแล้ว แปลว่าได้เท่าไหร่ ได้เป็น 6 0 5 2 6 6 0 5 2 6 มี0กี่ตัว 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 แล้วก็จุดอยู่ตรงนี้ หลังจุดก็ใส่0ให้มันหน่อย เราใส่ลูกน้ำให้มันอ่านง่ายๆ 6 0 5 2 6 0 0 0 0 0 0 0 0.0 ก็เป็น 6 0 5 2 6 0 0 0 0 0 0 0 0 อ่ะ นี่ก็คือคำตอบ โอเคเนาะ เนี่ย เหมือน2คูณ10กำลัง2ได้200 อันนี้ 6.0526 คูณ10กำลัง12 ก็ได้ นี่ได้เท่านี้ ยาวไหม ยาว เขาก็เลยไม่ค่อยนิยมเขียนแบบนี้ เขาจะนิยมเขียนด้วยสัญกรณ์ทางวิทยาศาสตร์ให้มันอ่านง่าย แต่ว่าน้องๆก็ต้องเข้าใจเหมือนกันว่าเนี่ยสิ่งที่เขาเขียนแล้วจริงๆอ่ะมันคือค่านี้นะ แต่ว่าค่านี้อาจจะมองแล้วอ่านยากนิดนึง เขาก็เลยเขียนเป็นอย่างนี้ แต่ว่าวิธีไปกดเครื่องคิดเลขหรืออะไรเงี้ย ก็ต้องทำให้มันเป็น จำนวนของมันให้ได้ อ่ะ โอเคเนาะ
เรียนจบแล้ว อย่าลืม เข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลา ในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
รู้อะไรก็ไม่เท่ารู้อย่างเนี้ย รู้อย่างนี้แล้วก็ดูคลิปความรู้ก่อนใครเลยนะคะ